เราจะย่อภาพใหญ่ให้คุณเข้าใจ คุณคือพลังงานต้นกำเนิด ก่อนที่คุณจะมาอยู่ในร่างกายนี้ และคุณก็ยังเป็นพลังงานต้นกำเนิด แม้นคุณจะอยู่ในร่างกายทางกายภาพนี้ก็ตาม และนี่คือสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ตระหนักรู้ แต่คุณเข้าใจแล้วว่าคุณคือกายภาพและไร้กายภาพในเวลาเดียวกัน และมุมมองของทั้งกายภาพและไร้กายภาพ คือไวเบชั่นที่ active อยู่ตลอดตื่นตัวอยู่ภายในตัวคุณตลอดเวลา คุณไม่ตายหรือมีชีวิต ความจริงแล้วคุณไม่เคยตาย แต่คุณมีชีวิตอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคุณมาจากสิ่งไร้กายภาพ มาอยู่ในร่างกายกายภาพนี้ และการให้ความสนใจกับสิ่งต่างๆ คุณได้กระตุ้นความถี่ไวเบชั่นภายในตัวคุณ และความถี่ไวเบชั่นที่ถูกกระตุ้นจากสิ่งที่คุณสนใจนั้น กำลังได้รับ feedback จากมุมมองของพลังงานต้นกำเนิดภายในตัวคุณด้วย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณมองกระจก แล้วคุณรู้สึกไม่ชอบตัวเอง คุณรู้สึกไร้คุณค่า คุณรู้สึกผิด เมื่อคุณมีความรู้สึกด้านลบ เหตุผลที่อารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นในตัวคุณ เป็นเพราะมุมมองของคุณ แตกต่างจากมุมมองอันยิ่งใหญ่ของพลังงานต้นกำเนิดที่มองคุณมาก ในขณะที่คุณมองที่กระจก แล้วคุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง คุณรู้สึกตื่นเต้นกับอะไรบางอย่าง หรือคุณชอบตัวเอง คุณรู้สึกพึงพอใจกับคนที่คุณเป็น เหตุผลที่สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกดีมาก เพราะคุณอยู่ในไวเบรชั่น คลื่นเดียวกับพลังงานต้นกำเนิด พลังงานต้นกำเนิด ผู้ที่รักและชื่นชมคุณอยู่เสมอ ดังนั้นเมื่อคุณมีอารมณ์ด้านลบ มาจากเหตุผลเดียวคือ คุณอยู่ในรูปแบบของมนุษย์ มีการคลาดเคลื่อนบิดเบือนไปจากมุมมองของพลังงานต้นกำเนิด ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้